ผมชื่อเปอร์นะครับพี่อำนาจลืมแนะนำตัวยินดีที่ได้รู้จักครับ
ผมรู้จักคุณตั้งนานแล้วแหละแต่คุณไม่รู้จักผม
ตอนนี้รู้จักแล้วพี่อำนาจเป็นบุตรของ
เออ
นาย
ถนอม
ถนอม
ครับ
นามสกุลอะไรนะครับ
ผู้เงิน
เป็นบุตรของนายถนอมผู้เงิน
ครับ
อำเภอบ้านลาด
จ้ะ
จังหวัดเพชรบุรี
อ่าครับ
ลูกชายคนโตมีน้องสาวสองคนมีลูกสาวอีกสองคน
ใช่ ใช่
ตอนเด็กเกเร โตมาก็เลยมาสนใจ
อืม
เก็บผลตาล เก็บผลผลิตที่พ่อปลูกไว้ให้สามสิบกว่าปีนี่ผมรู้จักพี่แล้วนะ
โอ้ยละเอียดเลยนะคุณ
<laughs> พี่เบื่อยัง
เบื่อพวกเนี้ย
เบื่อคุยกับผมเนี่ย
โอ้เฮ้ยทำไมเขาได้ยิน ผมนึกเบาๆนะนี่
<laughs> ผมอยากลองปีนขึ้นไปข้างบนนั้นนะ
<laughs> เอาดิ
ฮะ
เอาดิ
พี่พาไปหน่อยสิ
ไม่ผมดูข้างล่างดีกว่า
ทำไมพี่ยังไม่ปีนเลย
เผื่อเป็นอะไรขึ้นมาผมจะได้เห็นภาพสวยๆ